ฮุนเซน แฉ ทักษิณแกล้งป่วย ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฮุนเซนปิดเผยว่าทักษิณแกล้งทำเป็นป่วยหนาวสั่นหนาวสะท้าน หนาว sector หนาวรถ หนาวกินข้าวได้ หนาวแสดง เพื่อหลบเลี่ยงกระบวนการของศาลในหลายคดี โดยฮุนเซนเล่าว่าตอนที่ไปเยี่ยมอาการป่วยของทักษิณเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2024 นั้น ทักษิณไม่ได้มีอาการป่วยใด ๆ เลย แต่พอถ่ายภาพร่วมกับสมเด็จกลับสวมใส่อุปกรณ์ของผู้ป่วย เพื่อหลอกลวงประชาชนและเจ้าหน้าที่ไทย สมเด็จกล่าวว่า ตอนที่ไปเยี่ยมนั้นไม่ได้รู้เลยว่าทักษิณแกล้งป่วย และเหตุผลที่สมเด็จเพิ่งออกมาเปิดเผยตอนนี้ก็เพราะว่า ในตอนนั้นยังเคารพในคุณธรรมและมารยาทอยู่ จึงยังไม่พูดอะไร แต่ตอนนี้ออกมาเปิดเผยเพราะลูกสาวของทักษิณซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขาดคุณธรรม เม้นมาเล่า Channel รายงาน ฝากกดติดตามช่องเม้นมาเล่า Channel เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสาร ขอบคุณครับ